โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในช่อง 1 GTC เหมือนเดิมนะครับ อยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbreak นะครับผมเนาะก็วันนี้นะครับ ผมจะมาทำคลิปนะครับ <laughs> เกี่ยวกับคุกกี้ ซาเบลนะซาเบลเนาะก็ ตัวละครเนี่ยมาได้นานแล้วนะครับ แต่ผมเพิ่งมาทำเพราะว่า ก็นั่นแหละครับ <laughs> ที่เพิ่งมาทำก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่า ผมกะว่าจะลงวันละคลิปไม่อยากลงเยอะเนาะลงวันละคลิปก็เลยตามคิวตามอะไรด้วยนะครับ ก็เพิ่งจะมาได้ลงวันนี้นะเพิ่งจะมาอัดลงนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ ตัวละครซาเบลนะวันนี้ผมจะมาทำคลิปแนะนำว่าตัวละครซาเบลเนี่ยน่าปั้นไหมนะในมุมทั้งผู้เล่นเก่าทั้งผู้เล่นใหม่เลยนะครับเนาะหรือว่าคนที่ทั้งสายเติมหรือสายฟรีเนี่ยน่าปั้นไหมนะครับ ก็ สำหรับตัวละครซาเบลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหลักๆเลยนะครับ ก็ ตัวละครคุกกี้โรซาเบลนะครับ เป็นตัวละครที่ ค่อนข้างถ้าถามในมุมผมนะ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเอาไม่เอามี skin เนาะเอา skin ปกติก่อน อันนี้มี skin เนาะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างสวยนะ ในมุมผมอะความสวยเนี่ยผมให้ประมาณ8เต็ม10นะครับเนาะให้8เต็ม10นะครับ ก็ ผมไม่รู้นะเพราะว่าเพื่อนๆให้คะแนนเท่าไหร่แต่ของผมเนี่ยผมให้8เต็ม10นะครับ เรื่องความสวยนะ ส่วนความยากเนี่ยผมให้ประมาณสัก7เต็ม10นะครับ ความยากก็ประมาณหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ยากมากนะครับ skill ค่อนข้างที่จะต้องแม่นหน่อย แต่ มันจะยากตรงที่เราต้องกดบ่อยๆอ่ะกดเยอะบางทีก็มีพลาดกันได้อ่ะเนาะ ก็ skill ของเขานะครับ เมื่อถึงเวลาที่กำหนดนะครับ ก็จะมีตัดกรรไกรเนี่ยตัดเนี่ยทั้งบนเนี่ยแหละครับ ตัดทั้งบนนะครับ แล้วความสามารถของ candy พิเศษก็ สีทองเพิ่มสีทองมาให้เราตัดก็จะได้คะแนนเยอะมากขึ้นนะครับเนาะก็ตัวละครซาเบลนะก็จะประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงของเขาก็จะ เมื่อถึงเวลาที่หมดก็จะพ่นคะแนนเยลลี่มานะครับเนาะโอเคนะครับ ก็ มาในมุมสายฟรีนะสายฟรีผมขอพูดสายฟรีก่อนแล้วกันนะครับเนาะสายฟรีเนี่ยของผมนะ สายฟรีแบบผู้เล่นสายฟรีนะสายฟรี ในมุมผมนะ ผมคิดว่า ตัวละครเนี่ยไม่ต้องรีบปั้นนะครับ เป็นตัวละครที่ยังทำแต้มไม่ดีเท่าไหร่นะสายฟรีเนาะเอ้ยไม่เอาสายฟรีดีกว่านะครับ เอาเป็นผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าดีกว่า ในมุมผมนะ ผู้เล่นใหม่นะครับเนาะผู้เล่นใหม่นะครับ ผู้เล่นใหม่สายฟรีผู้เล่นใหม่สายฟรีแล้วกัน <laughs> จะได้อธิบายถูกเผื่อผู้เล่นใหม่เขามีงบเติมอะเนาะผู้เล่นใหม่สายฟรีนะครับผมในมุมผมคิดว่าตัวละครเนี่ยยังไม่เหมาะที่จะรีบปั้นมานะครับ เพราะฉะนั้นนะถ้าถามผมคิดว่าเอา point เนี่ยเอา point ตรงนี้นะครับเนี่ยเก็บ point ตรงเนี้ยดองไว้แลกคุกกี้ dragon นะครับคุกกี้ดอกบัวดีกว่านะครับปั้นดอกบัวดีกว่านะถ้าเทียบกันตรงๆเลยนะถ้าไม่รักษาน้ำใจตัวใหม่ก็เลยว่าผมก็บอกเลยว่าตัวละครนี้ค่อนข้างที่จะกากนะ <laughs> อันนี้พูดแบบเป็นรักษาน้ำใจนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะกากเลยนะครับเนาะในมุมผมนะเดี๋ยวคิดว่ากากเลยแต่เป็นตัวละครที่น่ารักนะครับ แต่ถามผมอะผมก็ยังเชียร์ให้เอา point เนี่ยไปปั้นตัวละครดอกบัวศักดิ์สิทธิ์อยู่เพราะว่าตอนแต้มเนี่ยเขาแต้มเขามาที่สุดนะตอนนี้นะครับ แล้วมาอีกมุมหนึ่งถามว่าแล้วถ้าต้องเลือกปั้นตัวละคร epic สักตัวหนึ่งจริงๆเนี่ยควรจะปั้นซาเวลไหมนะ ในมุมผมนะ ถ้าให้เลือกตัวละครถ้าให้เลือกว่าปั้น epic จริงๆนะหรือว่าใครที่อยากปั้น epic จริงๆนะครับผมค่อนข้างที่จะแนะนำว่าปั้นไฮเดนเยียดีกว่านะเชียร์ไฮเดนเยียให้ปั้นไฮเดนเยียมากกว่าซาเวลนะแต่มันจะมีอีกมุมหนึ่งนะครับว่าถ้าไฮเดนเยียน่ะ เวล1เท่ากับซาเวลผมก็เลือกว่าถ้าจะปั้นก็ปั้นซาเวลไปเลยนะครับแต่ถ้าไฮเดนเยียเวล10 up แล้วแต่ซาเวลเพิ่งเวล7เวล8ก็มาปั้นไฮเดนเยียดีกว่าตัวละครไฮเดนเยียเป็นตัวละครที่เล่นง่ายกว่านะครับแล้วก็ skill พอๆกันระยะก็พอๆกันต้องใช้เครื่องยนต์เหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นในมุมผมว่าเน้นผมเชียร์ไฮเดนเยียมากกว่านะ skill เขาเล่นง่ายด้วยนะครับส่วนตัวละครซาเบลเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะ skill ยากนิดนึงนะครับแต่ก็คะแนนก็ห่างกันไม่มากหรอกถ้าให้เลือกปั้นผมว่าค่อนข้างที่จะเชียร์ไฮเดนเยียมากกว่าสำหรับซาเบลเนาะอ่ะโอเคนะครับเนาะอ่ะ มาในส่วนต่อไปนะครับสำหรับ สายฟรีนะสายฟรีเอ้ยไม่ใช่สายฟรีผู้เล่นใหม่สายเติมผู้เล่นใหม่สายเติมควรที่จะเติมไหมนะถ้าถามผมนะเอาเงินแบบตรงๆเลยนะครับเอาเงินไปเติมดอกบัวดีกว่า <laughs> นะผู้เล่นใหม่สายฟรีเนี่ยเอาเงินไปเติมดอกบัวดีกว่านะครับไม่เอามาเติมตัวนี้หรอกเก็บเงินเติมตัวละครดอกบัวปั้นดอกบัวไปดีกว่านะครับตัวละครนี้ก็เอามีไว้เก็บไว้ใน ID เฉยๆถามว่าที่ผมปั้นมาเพราะอะไรผมปั้นมาเพราะผมเอามาลองเล่นแล้วเอามารีวิวนะครับเพราะผมจะเป็นนักรีวิว <laughs> ผมจะต้องเป็นนักรีวิวเกม Cookie Run Ovenbreak ให้ได้นะครับ <laughs> เนาะ ก็เลยต้องรีบปั้นตัวตันมารีวิวเล่นให้ดูกันตรงๆเลยนะครับมาเสียเพชรกันให้ดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะถ้าถามตรงๆก็เอาเงินเนี่ยไปเติมดอกบัวศักดิ์สิทธิ์ดีกว่าอันนี้คือพูดตรงๆเลยนะ เพื่อแบบ ใครที่แบบเอ้ยเอาเงินเติมแพ็คอันนี้ดีไหมไปเอาแพ็คอื่นดีกว่านะครับแพ็คเพชรหรือไม่ก็แพ็คดอกบัวนะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับมาในส่วนต่อไปนะครับผู้เล่นเก่านี่ผมไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะผู้เล่นเก่าสายฟรีทั้งสายเติมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีของอยู่แล้วนะครับผู้เล่นเก่าสายฟรีกับสายเติมเนี่ยจะมีของอยู่แล้วก็แล้วแต่นะครับว่าจะปั้นหรือไม่ปั้นถ้าถามในมุมผมอะไม่อยากจะเอา potion หรือเพชรไปเสียก็ไม่ต้องปั้นนะครับแต่ถ้า potion กับเพชรเหลือๆเนาะก็ปั้นไปเลยนะครับก็ปั้น max ได้อยู่แล้วนะผู้เล่นเก่าสายฟรีสายเติมผมจะค่อนข้างที่จะ เก่านี่ประมาณสักเวล70 up แล้วกันเนาะน่าจะปั้นกันได้แหละแต่ถ้าเวล60ลงมาก็ผมให้เป็นผู้เล่นไอ้นี่ละกันผู้เล่นแบบกลางๆประมาณใหม่อะเนาะก็ที่ผมแนะนำไปตอนแรกเลยสำหรับ60ลงมานะแต่ถ้า70ขึ้นไปเนี่ยผมแนะนำว่าแล้วแต่นะแล้วแต่ ID เลยว่าอยากปั้นหรือเปล่าถ้าปั้นก็ปั้นได้แต่ถ้าอยากจะดองเก็บของดองของก็ไม่ต้องปั้นเพราะว่าไม่ได้สำคัญเราก็เน้นดอกสำหรับผมนะผู้เล่นเก่าๆน่าจะปั้นดอกบัวกันตันนั่นแหละเนาะเพราะว่าไม่งั้น ถ้าถามผมนะถ้าไม่ปั้นดอกบัวเนี่ยผมบอกเลยว่า สนามแข่งเนี่ยอยู่ยากดอกบัวต้องมีนะครับเนาะใครสำหรับอยากไต่เนี่ยตอนนี้ผมกำลังจะเล่นไต่ขึ้น Master ให้ได้นะไม่รู้ว่าจะขึ้น Challenger ได้หรือเปล่าพยายามเล่นอยู่นะครับเนาะสำหรับใครที่อยากจะขึ้นนะผมค่อนข้างที่จะแนะนำว่าต้องมีดอกบัวนะครับดอกบัวศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นนะครับที่อยากจะไต่นะผมใช้เลยนะครับความว่าเท่านั้นนะถ้าอยากจะไต่มา Diamond Master เนี่ยหรืออยากจะขึ้น Challenger ต้องมีดอกบัวศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็สมบัติก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ เนาะสำหรับผมนะก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับตัวละครซาเบลนะก็ผมคิดว่าคลิปเนี้ยน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายคนนะผมก็อยากจะบอกนะ ในมุมผมอ่ะผมอาจจะพยายามปั้นคือตัวไหนที่ผมปั้นตันได้ผมก็จะปั้นให้ดูแล้วก็จะเล่นให้ดูแล้วก็จะมาแนะนำนะเพราะว่าผมไม่อยากจะให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยผมจะค่อนข้างเชียร์นะเพราะว่าเกมเนี่ย ผู้เล่นใหม่เนี่ยจะเหนื่อยที่สุดนะครับเหนื่อยมากนะครับเพราะต้องเก็บของเก็บอะไรใหม่ทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะเอาข้อมูลเนี่ยอยากจะลองด้วยเนี่ยทั้งข้อมูลทั้งอะไรเนี่ยอยากจะเล่นน่ะแล้วมารีวิวนะครับว่าเอ้ย ถ้าผมเพราะผมเคยผ่านผู้เล่นใหม่มาก่อนไงผมรู้ไงว่าอันเนี้ยควรที่จะปั้นหรือไม่ควรที่จะปั้นคุ้มไหมปั้นใน ID ใหม่เนี่ยคุ้มหรือไม่คุ้มนะเพราะฉะนั้นผมจะได้มาแนะนำถูกแล้วคนเนี่ยจะได้เก็บ potion เก็บเพชรเนี่ยไว้ยัดตัวอื่นที่มันดีกว่านี้อะไรประมาณนั้นไปนะผมจะพยายามทำคลิปแนวนี้เนาะก็สำหรับสมบัติเนี่ยผมเห็นถามกันหลายคนเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะทำให้นะคลิปสมบัตินะครับรอก่อนนะเพราะว่า ผมจะไล่ลงวันละคลิปลงวันละคลิปนะครับไม่อยากลงเยอะเนาะก็เดี๋ยวช่วงอาทิตย์เนี่ยนะครับอาทิตย์นี้ผมไม่ได้ stream ผมต้องขอโทษนะเดี๋ยวไปเจอกันอาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้ผมขอปรับเวลานอนแล้วก็ เรื่องงานเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมจะกลับมา stream อาทิตย์นี้ผมจะลงคลิปแล้วกันเนาะก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่ยังกดติดตามยังดูก็จะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับเนาะกดแชร์ให้ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีทุกคนครับ